ครับ คิดถึงเสียงกีตาร์พี่ยูโร รับทราบค่ะจะไปแมคโครโอเคครับ ละครฮักหลายเปิดกล้องเมื่อไหร่เปิดกล้องหลังจากเข็มซ่อนปลายปิดนะครับเพราะว่า spoil อยู่นี้นิดนึงว่าจะมีการเปลี่ยนลุคอ่ะ ผู้จัดการเข้ามานะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผมกับพี่เข้มหัสวีจะไปทะเลกันและจะไปซื้อของที่แมคโครเพราะว่าแมคโครมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับและฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้จะมี ผมกับพี่เข้มไปแมคโครกันนะครับ ครับผม มีหนวดด้วยวันนี้ อยากมีหนวดต้องไปที่ แมคโคร ครับผมหล่อจังเลยวันนี้คิดถึงพี่พิ้งค์พลอยไหมพรุ่งนี้เจอกันกับพี่พิ้งค์พลอยด้วยนะครับ ผมจะไปแมคโครกับพี่เข้มแล้วก็จะไปซ้อม เต้นกับ พี่พิ้งค์พลอยนะครับ แมคโครโอเคค่ะรอค่ะ ครับผมอ่าหลายๆคนว่าผม ขายของผมเปล่าขายของนะครับ ผมไปจริงๆนะฮะ เครียดกับการสัมมนาขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวผมเรียกพี่โนดมาให้กำลังใจนะครับ ไม่เครียดนะครับ ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดนะครับผม เสื้อสีชมพูน่ารัก แมคโครก็มีหนวดขายคุณพระ อะไรโคโค แมคโครครับ วันนี้หน้าหวานจังยู แมคโครคือสปอนเซอร์แน่ๆพูดเป็นร้อยอย่าพูดไปอย่างนั้นนะครับ เครียดต้องไปแมคโครถูกต้องครับ ฮะ ซื้อของมาฝากด้วยได้เลยครับอยากได้อะไรที่แมคโครมีหมดนะครับ สีชมพูหวานจัง รักพี่ยูโร นะฮะ ไลฟ์กับพี่พิ้งค์พลอยด้วยนะพี่ยูได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไลฟ์กันนะครับแต่ก่อนก่อนที่ผมจะไลฟ์กับพิ้งค์พลอยไปแมคโครก่อนนะครับ ห้ามว่าผมขายของ tie-in นะไม่ใช่ นะครับ สองพันห้าร้อย คนตอนนี้นะครับ ซื้อของมาฝากด้วย ขอน้ำแร่หนึ่งลังน้ำแร่มีครับผม แมคโครมียูโรขายไหมมียูโรขายด้วยนะครับ ค่อยสิไปแมคโครโอเค นะฮะ แมคโครมีพิ้งค์พลอยไปไหม เดี๋ยวผมจะชวนพิ้งค์พลอยไปครับ พี่อยู่ร้องเพลงหน่อยขายเก่ง จะมีงานคู่เหรอครับ ผมกับพี่เข้มจะไปแมคโครพรุ่งนี้ครับ นะฮะ พอแล้วครับไม่พูดแล้วครับ อย่าลืมนะครับแมคโคร พี่ยูโรหรือหมอปลา I don't know you if you understand me Okay I understand you you not understand me Okay thank you มีอะไรน่าสนใจไหมที่แมคโคร รอติดตามพรุ่งนี้นะครับ พี่ยูไม่อ่านเม้นเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับอ่านเม้นเลยครับยูโรพิ้งค์พลอยเข้ากันสุดๆ move on จากแมคโครโอเคครับ move on ครับ move on เดินหน้าต่อฮะ <laughs> มีอีเวนต์อีก เร็วๆนี้นะฮะอาจจะมีข่าวดีนะครับ สำหรับ คน กาญจนบุรีเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผม แจ้งไว้แค่นี้นะฮะ สปอยเบาๆนะครับ สปอยเยอะเดี๋ยวผู้จัดการว่านะฮะ ใครอยู่แถวกาญจนบุรีมีโอกาสนะครับ แมคโครต้องมีโฆษณา มีงานอีเวนต์อีกไหมครับมีครับรอติดตามได้ไปติดตามดูได้ที่ Euro Official นะครับ ฝากซื้อมาม่าหนึ่งแพ็คได้เลยจ้ะ ให้พระสับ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 เลยค่ะโอเคครับโอเค พี่โนดมาแล้วโอเค มุกซ้ำแล้วนะฮะ วันนี้เปลี่ยนมุมไม่ได้เล่นดนตรีครับเลยมามุมนี้นะฮะ อยากให้เป็นไลฟ์กับพิ้งค์พลอย ได้เลยครับได้เลยครับ พี่ยูโรน่ารักมากอยากให้มาราชบุรีอยากให้พี่ยูโรและพี่เข้มมาหาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไว้มีโอกาสไปนะครับแต่พรุ่งนี้ผมไปแมคโครกับพี่เข้มก่อนนะครับ I love watching you ละครเมืองกาญ เรียกชื่อหนูหน่อยคุณมีนาสวัสดีครับสวัสดีน้องบลูด้วยนะครับ น้องบลู นะฮะไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะครับ เข้มไลฟ์ TikTok ชวนพิ้งค์พลอยแทน ขอวันที่การหน่อยค่ะ รอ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 ทาง Official แจ้งนะครับ หอยนางรมที่สุราษฎร์ตัวใหญ่มากค่ะ ราชบุรีต้องมาแล้ว ผมบอกให้นี้ว่ากาญจนบุรีผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ไปกับที่หลายๆคนอยากให้ผมไปด้วยแค่นี้ครับ บอกเลยแค่นี้นะฮะ ปีนี้ on air กี่เรื่องคะหนึ่งคิดว่าหนึ่งเรื่องนะครับ เข็มซ่อนปลายนะครับ มาหัวกินหน่อยหัวหินป่ะฮะ อยู่เล่นคู่มุกดาสักเรื่องสิต้องขออนุญาตเข้มป่ะ อืม ก็ต้องขอนะครับ โป๊ะแหละ อยากให้มาละครจัง จะรอดูนะคะ มาห้างโรบินสันการ มีแต่คนอยากให้พิ้งค์พลอยมาไลฟ์ พี่ยูโรมีงานละครกับพี่พระพายใช่ไหมคะ ใช่ครับ ละครเรื่องใหม่นะครับ ฮักหลาย My Lady นะฮะ สองสิคะสามีชั่วคืนด้วย วันที่สามพี่ยูจะมาบุรีรัมย์ไหมครับ วันที่สามไม่ได้ไปแล้วนะครับ ชาวบุรีรัมย์นะครับ เนื่องจากไฟล์บิน ไม่มีนะครับ ไฟล์บินไม่มีก็เลยไปไม่ได้ เพราะผมไปได้แต่ผมกลับไม่ได้นะครับ และวันที่สี่ผมมีงานต่อนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนไปนะครับผม พูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อยแหล่งใต้ไม่ซาด You are promised late Myanmar com Euro สวัสดีครูฝน Personality นะครับ สวัสดีครับ Hello นะครับ Hello Hello เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะ บีเดอร์ค่ะ พี่ยูโร สวัสดีครับ คุณบี รอดูเต้นในงานมีตแล้ว อาจจะยกเลิกก็ได้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ซ้อมไม่ได้จริงๆนะครับ เขาเรียกว่าสร้างความหวังให้แฟนๆนะครับ พอถึงวันแฟนคลับ แฟนแบบคาดว่ายูโรจะทำอะไรสรุปไม่ได้ทำนะฮะ <laughs> จะเกิดสักกี่ชาติถึงจะได้เจอเธอตัวเป็นๆ โอ้ยชาตินี้ก็ได้เจอครับ Hello Hello ครับ Hello Hello ฟิ รอดูละครนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ มาพิษณุโลกเมื่อไหร่ ข้าวเม่า อะไร เริ่มติดตามคุณ พี่ยูไม่อ่านเม้นน้อง คุณแฟง คุณเฟื่อง หกสิบเอ็ด เมื่อคืนผมอะกัดปากตัวเองนอนด้วย เห็นไหมไม่เห็นหรอกเพราะว่าฟิลเตอร์มันเอาไปกินหมดนะครับ <laughs> อาจจะมียกเลิก ฮ่าฮ่าฮ่าขำ มีแต่คนคิดถึงพิ้งค์พลอยเหนื่อยไหมคะพี่ยู เข้มกำลังมา เข้มไลฟ์ TikTok อยู่เห็นหนวดและใจสั่น Hello Idol รอดูไลฟ์สิบเก้าอีกนะ โอเคครับ ทำไมข้ามเม้นได้ตลอดเลย ยูเข้มมาหา ไหนฮะ เอาฟิลเตอร์ออกไม่ได้นะครับทุกคน รอดูละครค่ะน่ารักมากขอบคุณครับ เหนื่อยใจไหม เหนื่อยใจทำไมอ่ะ ไม่เหนื่อยใจนะ พี่ยูไม่อ่านเม้นเลย ชวนพี่พลอยมาไลฟ์หน่อย หล่อหลายเด้อ ยูน่ารักขอบคุณครับ ไม่อ่านเม้นเขาเลย เอ็ม ซี ต้นอ้อนะครับ I'm sorry กัดปากหลับครับ ตื่นเช้ามาเจ็บปากครับผม เป็นแผลฮะ พี่ยูขอดูเส้นเลือดที่มือหน่อย มันไม่มีอะสิ มีเหรอ มันไม่มี คนอะไรมาขอดูเส้นเลือดที่มือ ยิ้มหวานๆหน่อย ทำอะไรอยู่คะ หน้าใส <coughs> อ่ะ พี่เข้มหัสวีเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีพี่เข้มหัสวีนะครับ พระกพงษ์ไพศาลนะฮะ โทรหาพิมพ์พอ เอฟ ซี คิดถึงพี่ยูน่ารัก หล่ออ่ะ โอเคครับ ขึ้นมาครับผม ขึ้นมาเลยครับ เพื่อนครับ พรุ่งนี้ไปแมคโครครับ
พรุ่งนี้ไปแมคโครกันครับนอน
ไปแมคโครครับ ผม tie-in ผมแบบ ผมบอกว่าผมไม่ได้ tie-in นะ ผมไม่ได้ tie-in แต่ผมว่าพรุ่งนี้ผมกับพี่เข้มหัสวีอ่ะ จะไปแมคโครกัน
ใช่ผมก็บอกเหมือนกันเพราะว่าผมไปไลฟ์ใน TikTok มาเมื่อกี้
ครับ เพื่อนได้บอกไหมว่าเพื่อนจะไปกับผมแมคโคร
ใช่ผมก็บอกว่าให้ติดตามทุกช่องทางทุกช่องทางของแมคโคร
แต่ ครับ แมคโครนะครับแมคโคร
ทั้งทุกอย่างทั้ง ไอ จี ทั้ง Instagram ทั้ง เอ่อแฟนเพจต่างๆ
ใช่แต่ไม่แต่ว่าเราเราบอกตรงนี้เลยนะว่าเราไม่ได้ขายของหรือว่า tie-in อะไรนะครับ แต่ว่าผมกับพี่เข้มหัสวีจะไปที่แมคโคร จริงๆครับ
รอติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงรายละเอียดให้นะจ๊ะนอนๆ
เฮ้ยรายละเอียดอะไรอ่ะ ขายของปะเนี่ย
ขายของไง
โอ้ย ไม่ขายดี แต่ว่าไปแมคโครจริงๆ
ขายไงก็ได้ตังค์อ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ใช่จริงๆจริงๆก็ไปจริงๆ
ไปจริงๆไปจริงๆไปจริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงรายละเอียดให้
ว่าจะไปทะเลกันครับ <laughs> ไม่ได้ขายของแต่ว่าเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับ
ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายของเขาดีอยู่แล้วจะให้ขายอะไรล่ะ
เออของเขาดีอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับไปติดตาม อะไรนะ
อย่าลืมนะครับพร้อมกันเลย
ไปติดตามนะครับไปติดตามเอ่อ
ครับ
เรียกว่าอะไร
ทุกทุกช่องทางของแมคโคร
ทุกๆช่องทาง
ครับผมผมกับพี่เข้มจะไปซื้อของไปเที่ยวทะเลกันนะครับเพราะว่า
เฮ้ยคนคนคนดูเพื่อนเยอะเหมือนกันเนี่ย
ก็
ห้าพัน
โอ้เอามาจากพี่ทั้งนั้นเลยครับ
มั่วเปล่า แฟนคลับพี่เยอะอยู่แล้วเปล่า
ครับผม นะครับผมมีอันนิดเดียวครับแต่ว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่จะไปแมคโครกันนะครับ
ขอบคุณเอิญนะครับผมที่เพิ่งติดตามขอบคุณวรัตวรัตทิพย์นะครับที่เพิ่งติดตามนะฮะโอ้ยแฟนคลับคุณมาหาผมหมดแล้ว
ขอบขอบคุณแมคโคร ไม่ได้ยินเสียงเลย
ขอบคุณ วรวรรณนะฮะที่ติดตามนะครับ
อ่าคุณเปรี้ยวทัศนียาสวัสดีครับอย่าลืมไปแมคโครนะ
ขอบคุณที่ สวัสดีพี่เปรี้ยวครับพรุ่งนี้ไปแมคโครนะฮะ ไปทำอะไรวะ
เออ
พรุ่งนี้ต้องรอติดตามนะฮะ
อ่าพูดบ่อยๆครับคนจะได้แบบเวลาผ่านแมคโครแวะเข้าไปซื้อของได้
ขอบคุณ
นะฮะ
เอฟ ซี คุณไม้พัทรเดชนะฮะเข้ามาติดตามนะครับขอบคุณคุณเก๋นะฮะที่เข้ามาติดตามเพิ่ม
อ๋อ
เริ่มติดตามคุณขอบคุณขอบคุณเอ่อ
อันนั้นไม่ต้องไปอ่าน
ขอบคุณเวรกรรมนะฮะกำลังติดตามอยู่ตอนนี้
คนละอันไม่ใช่คนบ้าอะไรชื่อเวรกรรมจะบ้าเหรอพระจะสับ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 โอ้พระจะสัดสันให้หนักเลยเนี่ย
อ่ะ ไม่ใช่เหรอ คุณพ่อชื่ออะไร
ใช่ อาคุณพ่อชื่อพ่อสถานไง
คุณแม่ชื่อ
แม่สะอิงพี่ชายคนโตชื่อศักนิน คน
มาโนดศักดินว่า
ไม่ใช่ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนา สายลุง พระจะลงโทษไอ้
นี่นะปากปากแบบนี้นะปากแบบนี้นะปากแบบนี้เดี๋ยวพระจะลงโทษให้หนักเลยนะ
หนักๆคอยพระลงโทษอย่างหนัก
เขาทำอย่างนั้นเหรอ
ฮะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แต่ทำ
ถ้าจะว่าไปเราก็เราก็ feel แฟนเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่านอนวิดีโอคอลคุยกัน
อ้าว ก็นิดนึงอ่ะ โอ้โหพูดจาเพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ย
อืม โอ้ยตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ผมมาไลฟ์กับคุณเนี่ยมีคนติดตามผมเพิ่มเยอะเลยอ่ะ
ของผมก็เยอะเหมือนกันครับเนี่ยเข้มหัสวี เข้มหัสวีอะไรเนี่ย มีเข้มตัวปลอมด้วยนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อเป็นแฟนคลับพี่เข้มหัสวีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาเริ่มติดตามนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแมคโครนะครับ เหมือนกำลังดูตลกเลย
เอ้าทำไมเราขึ้นแต่มีมีคนติดตามเราไม่เห็นมีเม้นอะไรเลย
มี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  แฟน พี่ ยู เอฟ ซี ป้ารัตนา ใช่ครับช่วงนี้ว่างเหงาเหงาครับผม ดู TikTok คือถ้ารู้ว่าเราดูบ่อยๆอ่ะมันก็จะขึ้นแต่ แต่แต่สิ่งที่เราดูบ่อยๆนะครับ ก็คือป้ารัตนามาทุกคลิปเลยครับเลื่อนหนีไม่ได้เลยฮะ ก็สนุกดีเพลินดีนะครับ
ไม่ทำไมของผมมีแต่แบบเต้นเต้น โยกโยกเต้นเต้นโยกโยกอ่ะ
ก็พี่ชอบดูอันนั้นไง
<laughs> ไม่ใช่ผมผมก็พยายามเลื่อนหาอยู่ผมว่าไอ้ทำไมมันขึ้นแต่อันนี้
ฮะก็พี่ชอบด
แล้วก็ขึ้นอันนี้แล้วก็ขึ้นเพลงเพลงแบบเพลงเขาแต่งอ่ะแต่งใหม่
ู
เห็นเจ้ายางโตเล็กๆเห็นเจ้ายางโตเล็กๆแขวแขวกระจับ
เออปากชมพูแล้วเป็นกระจับ
เออ
ใช่ไหมใช่เพลงนี้ไหม
แขว
ตั้งแต่ฟันตัวเล็กๆจะไม่เจอมาเป็นกระจับ
เอามาแต่งใหม่เอามาแต่งใหม่ เห็นเจ้ายางโตเล็กๆแขวกระจับปากชมพู แล้วบอกว่ากินตัวกุยบ่อาบน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละในใน
เอา
TikTok ฮ่าฮ่า
เพลงใหม่เหรอครับ
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพื่อนต้อง cover ไหมครับอย่างเงี้ย
ผมผมต้องมาแล้วผมต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องโดนแล้วต้องโดนผมแล้ว
<laughs> ต้องแกะต้องแกะเนื้อก่อนใช่ไหม
ต้องแกะก่อนต้องแกะก่อน
ต้องแกะเนื้อก่อนแกะเนื้อก่อน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดาว TikTok นอนๆ
ถ้า ถ้าอยากแกะเนื้อต้องไปที่ไหนอ่ะถ้าอยากแกะเนื้อเพลงดีๆอ่ะต้องไปที่ไหน
ต้องภัตตาคารดีๆหน่อย
แมคโครดิ
<laughs> โอ้ โทษโทษโทษ โอ้สดสะอาดใหม่ทุกอย่างนะครับผมแมคโครฮะ โอ้ต้องพรีเซนเตอร์แล้วนะ
ชม
ต้องพรีเซนเตอร์แล้วนะ
พูดขนาดนี้นะ
โอ้ รับแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้
เออ ไปภัตตาคารซะงั้น
<laughs>
เออพี่อยากดูพี่เข้มผมอ่ะสดสดหน่อยค่ะ ผมอ่ะอืม
ผมอ่ะอืมกะละแรงตองแต่งชอบพรศักดิ์สองแสงผมอ่ะอืมให้หน้าเบอร์สองแสนมีดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะอืมวานแหอยู่กลางแดดวานจังใดกระบอแตกผมอ่ะอืม
อ้าวซัมนี่ติ
จำนี่ครับผมผมจำมาสนีครับ
มันมีอีกอันนึงเว้ยป่ะอ๋อจำได้ซัมนี่
แมนครับ
โอเคจำได้ซัมนี่ก็บ่เป็นหยังนะฮะ
ฟรีต้องเข้าก็อย่าลืมนะครับผม ฝากถึง ท่านประธานบริษัทของแมคโครนะฮะพรีเซนเตอร์คู่ได้นะครับผมเข้มยูโรนะฮะ
ครับ ครับพูดขนาดนี้แล้วนะ
<laughs> ครับผมอย่าลืมเก็บผมไปพิจารณานะครับ
เออ ครับผม พี่เห็น
แฟนคลับก็ช่วยกันทำมาหากินด้วยนะครับผมก็มีอะไรก็ช่วยกันนะฮะ
อืม ครับผม
นอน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 อย่าลืมป้าป่านะนอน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 ต้องช่วยป้าป่านะนอนนอน
หัวเราะ
เฮ้ยเราเป็นป้าป่านายก็เป็นเฮียไปเลย
ให้เราเป็นเมียอ้าวทำไมให้เราเป็นเมียล่ะ
เฮีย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 
อ๋อเป็นเฮียโอเค
เฮียยูเฮียยูเฮียยู
โอ้ผมดูประจำอาเฮียหลีไงอาเฮียหลีอ่ะ
ดีไหมดีไหม อาลีเฮีย
อ่า นั่นแหละ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยเพื่อนเราสั่งอันนี้ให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 ้แกกินดีกว่าสั่งก็จะมี ไม่เป็นไรจำไม่ได้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้แล้วจะบอกอีก
แล้วสั่งที่ไหนอะ
ฮะ
สั่งที่ไหนสั่งที่ไหน
สั่งที่ภัตตาคาร
<laughs> เออมาสิมา
ว่าว่าชงเรื่อยๆเนี่ยไม่น่าจะได้แล้วแหละ
<laughs> เยอะไป เออขอบคุณคนที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ หกหกหกหัวเราะเป็นภาษาอะไรครับเนี่ยหกหกหกนะฮะ ให้เป็นเฮียแต่อยากเป็นเมียเอา ผมฟังผิด
มีนาตอนก่อนน้ำ
เรียก มึงถ้าหัวเราะแบบนี้อีกนะ อย่าหัวเราะแบบนี้อย่าหัวเราะแบบนี้อย่าหัวเราะแบบ
พ่อลงโทษมันอย่างหนัก
หัวเราะแบบนี้พระจะลงโทษอย่างหนัก
โอ้ย รีวิวพี่ทิสาหน่อยครับพี่ยูโรครับ
ครับคุณนิสาน่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักก็เป็นพี่ที่น่ารักมากเลยครับ
ฟอร์มมาเลเซีย
ป้านินหัวเราะอร่อย ป๋านิน
ป๋า
อ๋อเออมันป้ารัตนาผิดป้า
อืมอันนี้ป๋า
หัวเราะกินขาดมาก
โอ้ยเนาะเพิ่นว่า
ไปเฮ้า เรา
นอนตัวครับ มื้ออื่นมีนัดกันเนาะอยู่ไปไปไปแมคโครเนาะหมอเนาะ
ไปแมคโคร ครับ โอเคไปพ่อกันเราจะไปซื้อของไปทะเลเพราะว่า เออเขาเป็นว่าสงกรานต์สงกรานต์มันหน้าฮ้อนหน้าฮ้อนแล้วก็ไปซื้อของตุนไว้เตรียมเสบียงไว้ไปเที่ยวกันโอเคบอ
ครับ
เอาผมมาจะแห้งมึงจะจบแบบเบาโพด ปูไป พูนเท่าปลาเท่าเขามึงมาตอบปันซ้ำ อื้อหมานี่
เอาก็ก็เตรียมพร้อมว่าสิไปเบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมีโปรอิหยังแน่เนาะมาให้เฮาได้ได้ได้
อืม
แย่งได้เบิ่งหั้นนะก็ก็ท่าเบิ่งมื้ออื่นหั้นนะ
โปแล้วย่างไปไกลเนาะตีนโปแล้วแมคโครรถน้ำมันเบิด บ่เป็นหยัง คนละโปรกันไอ้บ้า
เออเหรอ
โมเป็นยัง
โปรที่มันเป็นเหยือกๆปะ
นะไม่ใช่โปรมันก็จะเป็นตุ่มๆ มันคนละโปรกันเลยบ้า
เอาเหรอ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 
ใช่ อ๋อแต่นี่ไงโปรเข้มไง
เนี่ยโปรกอล์ฟ
อืม
สักวันหนึ่งผมจะเป็นโปรให้ได้
โปรกอล์ฟเหรอ
แต่ตอนนี้เอาโปรตีนไปก่อน
เหมือนโปรตีนผมตีนโปรก็ได้ กูหัวเสียงหัวมึงเด้ มึงไปเอาเสียงหัวมาแต่ใดวะ
กูซ่อมอยู่ตั้งโดดได้เสียงหัวกูนี่นะเอาบอกซื่อๆซะ
อันนี้ผม โอ้อันนี้แต่ว่าโอเคโอเคมันมวนหัวมวนหัวแบบ
หัวอิ่มเนาะหัวแสบเนาะหัวแสบ
มันมัน โอ้หัวหัวจนมูหัวน้ำอ่ะ อันที่แรกมุกมุกบ่ห้าดอกมึงหัวตอนนั้นแหละมูหัวกันเบิดเลย พอ พอเลย อย่าลืมไปหัวกันที่แมคโครนะครับพี่น้องครับ
โอ้ เอามึงเสือมึงเสือเฮาบ่เอาหมอโตเสือเฮาบอกว่าคนคนกำลังเบิ่งเฮาอยู่ตอนนี้หัวหัวฝ่าปีนเลยเด้หัวเจ็บท้องหัวน้ำเฮาน่ะ
ว่า หัวหัวกันเบิด อ่ะ
ห้าพันคนตอนนี้เอาหัวเจ็บท้องเลยเฮาว่าน่ะหมอ
ใคร แต่ลองหัวเบิ่งดู โอเคเราจะลากันด้วยเสียงหัวเราะนะครับวันนี้อ้าว one two three four มีความสุขฝันดีทุกคนเลยครับ